เอาให้เต็มที่เต็มที่ เสียงดังมากจริงนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับก็วันนี้ดีใจมากนะครับที่ได้มาเจอกับชาวอุดรอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพิ่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะฮะ ใช่ไหมอ้าวในอาทิตย์ที่แล้วใครมาเจอลิศบ้าง โอ้โห เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดนะอาทิตย์ที่แล้วมากับพี่มดดำเนาะนะฮะวันนี้ก็เรียกว่ามาแสดงความยินดีนะครับกับสาขาใหม่นะครับของนิติพลคลินิกของเราปรบมือ ต้องบอกว่านิติพลคลินิกเป็นอะไรที่ตาถึงมากจริงนะครับสามารถเลือกพรีเซนเตอร์ที่แบบว่า ดูดีมากจริงนะครับเป็นลิศก็ถ้าลิศเป็นนิติพลนี่ก็จะให้เขาต่อสัญญาอีกสัก 2-3 ปีหรือว่า 4-5 ปีหรือว่าอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ นะครับ นิติพลคงดีใจมากนะวันนี้ที่แบบว่าคนมาร่วมแสดงความยินดีเปิดสาขาเยอะขนาดนี้นะฮะแต่ว่า ฮะ วันนี้มาในลุคใหม่ พอดีว่าตอนนี้เราอยู่ในคาบของนักศึกษาแพทย์นะฮะ เรื่องของ การลงการเรียนอะไรเงี้ยก็จะมาเป็นหลักก่อนตอนนี้นะครับสายตาอาจจะสั้นลงไปอีกนิดนึงว่าอ่านหนังสือเยอะหน่อยนะครับ จริงๆวันพรุ่งนี้นี่จะสอบแล้วด้วยนะใช่ไหม จะสอบแล้วด้วยวันพรุ่งนี้นะฮะ เกรดนี้ลิศไม่เอานะครับลิศจะเอาเกรดนี้มาฝากทุกคนนะ ต้องคอยดูว่าเรียนไปทำงานไปเนี่ยเกรดจะดีแค่ไหนนะฮะ ไม่ คือแค่ไม่ตกนะครับไม่ตกมาซ้ำชั้นก็พอใจแล้วนะฮะ เอาเกรด A นะฮะ เดี๋ยวสอบเสร็จแล้วเกรดเป็นยังไงเดี๋ยวมาบอกกันนะครับ <laughs> ก็ดีใจนะวันนี้ที่ทุกคนแบบว่าให้การตอบรับดีมาก มาหาลิศเยอะมากเลยวันนี้นะครับ ดีใจดีใจดีใจนะครับก็เรียกว่าแบบว่าเรียนไปพอหยุดวันเสาร์อาทิตย์เนี้ยก็ได้มาพบปะกันมาเจอหน้ากันนะครับแล้วลิศก็คิดว่านะครับสำหรับชาวอุดรนะครับตอนนี้เนี่ยคง ได้มาบ่อยเนาะเพราะว่ามันก็ใกล้กันเนาะขอนแก่นกับอุดรอะไรเงี้ยเวลาไปมาก็ได้ก็จะง่าย นะ ไม่แน่นะไม่แน่นะต่อไปก็อาจจะเห็นลิศมาเดินเล่นแถวนี้ก็ได้ ใครเจอก็เข้ามาทักเข้ามาทายกันได้ หรือไม่แน่นะบางว่าอาจจะเห็นลิศมานอนกดสิวอยู่ที่นิติพลก็ได้ จริงๆวันนี้ถ้ามีเวลาก็อยากดูแลช่วงนี้ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยนะฮะจริงๆการดูแลตัวเองสำคัญมากนะคือวันๆเนี่ยมีแต่เรียนกับอ่านหนังสือนะครับเรียนเสร็จเลิกเรียนก็มาอ่านหนังสือนะฮะพวกเราก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมเรียนเสร็จแล้วอ่านหนังสือ ฮะ ไปเหมือนกันไหม ไม่เลยเหรอ ก็อยากเป็นอย่างนั้นบ้างเหมือนกันเรียนแล้วไม่ต้องอ่านหนังสือนะครับอยากเป็นบ้างเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ทำไม่ได้จริงมันจะสอบนะครับก็อาจจะโทรมนิดนึงตอนนี้นะครับก็จะพยายามดูแลตัวเองนะจ๊ะ โทรมไหมอ่ะ ไม่โทรมเหรอ สิวขึ้นนะเนี่ยสิวขึ้น ถ้าสิวขึ้นไปที่ไหนสิวขึ้นไปที่ไหน เยี่ยมยอดมากจริง อ่ะนะครับพูดคุยกันมามากพอสมควรแล้วจ้ะสวัสดีด้านนี้สวัสดี <laughs> อ่ะเอางี้ดีกว่าพูดคุยกันมามากพอสมควรแล้วนะครับเราไปฟังเพลงกันอีกสักหนึ่งเพลงอาทิตย์ที่แล้วก็คงฟังเพลงไปแล้วนะฮะ How to ครับ